ค่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนของการตรวจสอบความหลากหลายของ DNA ด้วยเทคนิคที่ชื่อว่า RFLP นะคะ RFLP นี้จะเป็นการใช้ เอนไซม์ตัดจำเพาะในการตัดบนสาย DNA เพื่อตรวจสอบถึงความหลากหลายหรือรูปแบบจีโนไทป์ของสัตว์แต่ละตัวนะคะ ซึ่งในวิธีการนะคะ เราก็จะใช้เอนไซม์ตัดจำเพาะที่เราต้องการตรวจสอบในแต่ละยีนนะคะ แล้วก็จะมี buffer นะคะที่จะใช้ในการเร่งปฏิกิริยาการทำงานของเอนไซม์ น้ำนะคะ และก็จะมีตัว PCR product ของตัวอย่างที่เราได้นะคะ จากการทำ PCR ของสัตว์แต่ละตัวนะคะ โดยเริ่มต้นนะคะ เราก็จะต้องทำความสะอาดบริเวณที่เราจะทำงานซะก่อนนะคะ ด้วยการฉีดแอลกอฮอล์แล้วก็เช็ดให้สะอาดค่ะ นะคะ ค่ะ เรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำการผสมนะคะ โดยการใช้อันที่1นะคะ เราจะใช้น้ำในปริมาตร 6.75 ไมโครลิตรนะคะ น้ำ 6.75 ไมโครลิตรค่ะ ดูดกด1 step นะคะ ค่อยๆปล่อยขึ้นมานะคะ เปลี่ยนใส่ลงไปในหลอด ที่เตรียมไว้ label ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ปล่อยลงไปให้หมดค่ะ จากนั้นส่วนที่2ก็คือส่วนของตัว buffer นะคะ จะใช้ในปริมาตร 1.5 ไมโครลิตรค่ะ buffer นี้ก็ต้องแล้วแต่ชนิดของเอนไซม์นะคะ ซึ่งเขาจะให้มาคู่กันเวลาเราสั่งซื้อเอนไซม์ค่ะ 1.75 ไมโครลิตรค่ะ ผสมลงไปค่ะ พยายามให้ถึงก้นหลอดนะคะ แล้วก็ mix นะคะ ส่วนผสมอันที่3นะคะ ก็คือ restriction enzyme ที่เราต้องการใช้นะคะ ในปริมาตร 0.25 ไมโครลิตรค่ะ นิดเดียวนะคะ อันนี้ที่เราสั่งซื้อ ซึ่งตัว restriction enzyme นี้ก็คือจะแล้วแต่นะคะ แล้วแต่ยีนว่าแต่ละยีนจะใช้เอนไซม์อะไรในการตรวจสอบรูปแบบจีโนไทป์นะคะ ผสมเข้าไปค่ะ จากนั้นเมื่อผสมส่วนผสมทั้ง 3 อย่างเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใส่ PCR product นะคะ ซึ่งได้จากการทำ PCR ในขั้นตอนที่ผ่านมานะคะ ในปริมาตร PCR product 1.5 ไมโครลิตรค่ะ ค่ะค่อยๆดูดนะคะ หลอดเล็กๆค่ะ ผสมลงไปค่ะ แล้วก็มิกนะคะในการใช้ปลายไปเป็ดคนเบาๆนะคะ แล้วก็ดูดขึ้นดูดลงเล็กน้อยค่ะ นะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะก็จะเป็นการให้เอนไซม์นะคะในการตัด ยีนที่เราต้องการหรือ PCR product ที่ได้นะคะ ซึ่งก็จะนำไปบ่มในอุณหภูมิที่แล้วแต่ ตัวเอนไซม์แต่ละเอนไซม์ได้กำกับไว้นะคะ ว่าจะทำงานในอุณหภูมิที่กี่องศา ในส่วนนี้ตัวนี้ก็จะใช้อุณหภูมิที่ 37 องศานะคะ เรียบร้อยค่ะ